สวัสดีครับ ผมพลากรสอนสร้างเว็บนะครับสำหรับในวิดีโอนี้นะครับ เราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการทำ Unlist Post ครับ ซึ่งมันมีลักษณะเหมือนกับการทำ Unlist Video ใน YouTube เลย เรียกได้ว่าบุคคลภายนอกเว็บไซต์เราจะไม่สามารถค้นหาโพสต์หรือว่าเพจที่เราทำ Unlist ไว้ได้ในเว็บไซต์ของเราครับ ซึ่งสามารถนำไปประยุกต์ได้หลากหลายเลย ตั้งแต่การทำโฆษณา หรือการส่งเป็นลิงก์อีเมลนะครับ เพื่อให้ผู้ติดตามของเราได้อ่านบทความของเราแบบลับๆอีกด้วยนะครับ ก่อนรับชมวิดีโออย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ เวลาที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆออกมา เราก็จะได้รู้ทันทีเลยนะครับ ตอนนี้รับชมวิดีโอกันได้เลยครับ พลากรสอนสร้างเว็บ ก่อนอื่นมาอธิบายก่อนครับว่าเจ้า Unlist Post มันเป็นยังไง ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่หน้าบล็อกของเว็บไซต์นะครับ มันก็จะมีโพสต์ต่างๆ ที่เราเคยเขียนเป็นบทความเอาไว้นะครับ โพสต์เหล่านี้นะครับจะถูกเห็นได้โดยการเป็นสาธารณะเลย แล้วจะถูกค้นหาภายในเว็บไซต์ของเราเจออีกด้วยนะครับ นอกจากนั้นยังค้นหาจาก Google แล้วมาเจออีกด้วยครับ ทีนี้ครับมันก็มีบางครั้งที่เราอยากจะเขียนโพสต์แล้วจะส่งให้ Subscriber ของเราหรือว่าผู้ติดตามของเราแบบลับๆนะครับ ผ่านอีเมลแคมเปญหรือว่า Email Marketing ก็ตามนะครับ เราไม่อยากให้โชว์ในเว็บเรา เราก็เลยต้องใช้ Unlist Post เข้ามาในการแสดงผลนะครับผม ซึ่ง Unlist Post นะครับ พอเราสร้างแล้วโพสต์มันก็จะไม่โผล่ตรงนี้ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเอาลิงก์ไปวางหรือกดลิงก์เข้ามา มันถึงจะอ่านได้ครับ ดังนั้นครับ Unlist Post เนี่ยเราจะสร้างเป็นลิงก์แบบยากๆ ให้คนเนี่ยพิมพ์จนเดาไม่ถูกนะครับว่าจะเข้ามาได้อย่างไรนะครับ แล้วอีกอันนึงที่คนมักจะใช้กันกับ Unlist Post ก็คือเราสามารถไปสร้างเป็นเพจได้ครับ แล้วที่เพจเนี่ยถ้าเกิดว่าทำเป็น Unlist เมื่อไหร่ มันก็จะไม่สามารถหาเจอผ่านหน้าเว็บไซต์เช่นกันครับ ซึ่งเราเอาไปประยุกต์ในการ test ในการทำโฆษณาครับ เพราะว่าโฆษณาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจาก Facebook หรือว่าจาก Google ก็ต้องลิงก์มาทั้งนั้นครับ ในเมื่อมีลิงก์แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะโชว์บนหน้าเว็บไซต์ของเราได้ แต่คนอื่นหาในหน้าเว็บไม่เจอนะครับ เราอาจจะซ่อนโปรโมชั่นเอาไว้แบบนี้นะครับ อันนี้คือการประยุกต์ใช้เลย ทีนี้เราไปดูกันเลยครับว่าเราจะทำเจ้า Unlist Post ได้ยังไง มันง่ายนิดเดียวเองครับ ตอนนี้นะครับ เราก็อยู่ที่ระบบหลังบ้านของ Wordpress เจ้าเก่าเลย เดี๋ยวเราไปที่ Plugin นะครับ แล้วก็ไปที่ Add New กันดีกว่า ตรงนี้เราคลิกลงไปหนึ่งทีครับ เดี๋ยวเรามา search กันเลยนะครับ เรา search คำว่า unlist แบบนี้เลยนะครับ U N L I S T นะครับ อ่านอกจากนั้นนะครับ ถ้าเราต้องการเขียนโพสต์แล้ว test ก่อน เราก็ยังใช้เจ้าหลักการของ unlist ตัวนี้ได้ด้วยนะครับ อ่า ตัวนี้ครับ unlist post and page ใช้ได้ทั้งโพสต์และเพจนะครับ โดย นิคฮิลคาวานนะครับ ถ้าเกิดว่าอ่านผิดก็ขออภัยนะครับ เดี๋ยวเรากด install now ได้เลย เราคลิกหนึ่งทีครับ โอเค ตอนนี้เรากด activate แล้วครับ เราคลิกหนึ่งทีครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปที่โพสต์แล้วกันนะครับ จะได้เห็นชัดเจนอ่ะเดี๋ยวผมไปที่โพสต์ก่อน แล้วก็ all post นะครับ เดี๋ยวเราคลิกหนึ่งทีอ่าตอนนี้นะครับ โพสต์ล่าสุดของเราเนี่ย ถ้านับจากวันที่มันก็เรียงอยู่อย่างนี้ เดี๋ยวผมจะสร้างโพสต์ใหม่แล้วกันสักสองโพสต์ โพสต์หนึ่งจะ list กับโพสต์หนึ่งจะเป็น unlist นะครับอ่าเราจะบอกว่า listed post อันนี้ก็คือโพสต์ปกติของเรานะครับอ่าเดี๋ยวผมขอใส่ข้อความไปละกันนะใส่เป็น lorem อะไรสักอย่างจุดๆไปนะครับ แล้วก็ขอเซตเป็น feature image นะครับ ไปที่ post แล้วก็ feature image ตรงนี้เซตหนึ่งทีเพื่อให้มันมีรูปภาพประจำโพสต์ขึ้นมาอ่าเอาเป็นรูปทางด่วนละกันนะครับ แบบนี้ปุ๊บ เสร็จเรียบร้อยนะครับ กด publish หนึ่งทีอ่านี่คือโพสต์ปกติของเรา เดี๋ยวเราสร้างอีกหนึ่งโพสต์ครับ เราไปที่เครื่องหมาย Wordpress ตรงนี้เพื่อออกไปแล้วก็กด add new เข้ามา กด add new เสร็จนะครับ เดี๋ยวเราก็ตั้งชื่อเป็น unlisted นี่ post นะครับผมอ่าจากนั้นนะครับเราก็ใส่ข้อความไปว่านี่คือโพสต์ลับนะครับผม แบบนี้โพสต์ลับเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมใส่ feature image ลงไปด้วยนะครับ ตรงนี้ set feature image หนึ่งทีนะเอาเป็นรูปของเราแล้วกันโพสต์ลับตัวนี้นะครับ ทีนี้จะทำให้เป็นโพสต์ลับได้นะครับ ก็จะมี option อยู่ตรงนี้ครับ ตอนที่เราเขียนโพสต์หรือเพจก็ตามนะครับ ให้เรามาดูตรงนี้ครับ เรามาดูที่กล่องตรงนี้นะโพสต์ถ้าเกิดว่าใครไม่เห็นแถบนี้ สมมติมันหายไป เราก็กดเครื่องหมายเฟือง กดไปที่โพสต์หรือเพจนะครับ ถ้าใครทำเพจอยู่ แล้วลงมาด้านล่างครับ มันจะมีคำว่า unlist post อย่างนี้นะครับ เป็นตัวติ๊กอันเดียวเอง checkbox ติ๊กอันนี้เรียบร้อย โพสต์นี้ก็จะกลายเป็น unlist นะครับเดี๋ยวผม publish หนึ่งทีนะครับ แล้วกด publish อีกทีหนึ่งเพื่อบอกว่าเราต้องการเซฟนะครับ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้หลักการของ unlist post เนี่ย อย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าเกิดว่าชื่อของโพสต์หรือว่าลิงก์มันง่ายไป มันก็จะถูกเดาง่ายนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนกันนะ เราไปที่ perma link ตรงนี้อ่าเราจะเปลี่ยนตรงนี้ครับ เจ้า unlisted post นะครับ มันจะถูกมองไม่เห็นอยู่แล้วนะครับ จาก Google เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เรื่อง ยู อาร์ แอล slug ตรงนี้อ่าผมอาจจะทำสมมุติว่าอาจจะเป็น A B C D E ไปนะครับทำให้มันแบบยึกยือหน่อย อ่านยากๆหน่อยนะครับ แบบนี้อ่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรากดอัปเดตหนึ่งที เรียบร้อยละ แล้วเดี๋ยวตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการคลิกขวาแล้วก็ copy link address เอาไว้นะครับ เพื่อเตรียมตัวไปทดสอบกันครับอ่าเดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าบ้านกันก่อนครับ ตอนนี้นะครับอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ละที่หน้าบล็อก เดี๋ยวเรากด refresh หนึ่งที จะพบว่าเจ้า listed post นะครับที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย มันก็โผล่มาละต่อจากอันนี้เลย แต่ว่าเจ้า unlist post นะครับ พอเราไปติ๊ก unlist ปุ๊บ มันไม่อยู่ในนี้ครับอ่ามันไม่อยู่ในนี้ แสดงว่าในเว็บไซต์ของเราหาไม่เจอ แม้ว่าเราจะค้นหาคำว่า list นะครับอ่าอย่างดูนะครับ ค้นหาคำว่า list ก็จะเจอแต่ listed post แต่ว่า unlist เนี่ยที่เราตั้งชื่อไว้มันไม่มีนะครับผม ค้นหา unlist เท่าไหร่ก็ไม่เจอนะครับ จนกว่าเราจะแปะลิงก์ลงไปครับ หรือกดส่งลิงก์ให้คนอื่นผ่านอีเมลนะครับอ่าตัวอย่างนะครับ เรากดบวกเพิ่ม ซึ่งลิงก์นี้นำไปใช้กับโฆษณาได้ด้วยนะครับอ่าอันนี้เดี๋ยวผมคลิกขวานะครับ แล้วก็ Paste ลงไปนะครับ ก็จะเป็นอันนี้ที่เรา Copy มา ผมขอกด Enter หนึ่งที ดูนะครับ เราก็จะเห็นแล้วว่าโพสต์ของเรามาแล้วเห็นไหมครับ อันนี้คือโพสต์ลับนั่นเอง unlisted post นะครับ เอาใหม่ครับ ทีนี้เรา copy ตัวนี้ ไปค้นหาดูนะ ลองค้นหาดูนะครับ ปุ๊บ ค้นหาดูไม่เจอ เห็นไหม unlisted post ไม่เจอ listed post อย่างเดียวนะครับ เห็นไหมเรื่องล่าสุดที่ดึงขึ้นมา มันก็ไม่เห็นเหมือนกัน แม้ว่าจะเป็น widget หรือจะเป็นเนื้อหาก็ตามที่เป็นหน้าบล็อกนะครับ มันก็จะไม่เห็นตัวโพสต์ที่เรา unlist ไว้นะครับ ตัวเพจก็เหมือนกันครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน เพจก็จะมี option นี้นะครับ เดี๋ยวผมขอกลับไปเลยแล้วกัน กดไปที่ Wordpress ครับ เราไปที่เพจแล้วกันนะครับ สักหนึ่งเพจนะ ไม่ว่าเพจของเราจะสร้างด้วย Elementor หรืออะไรก็ตามนะครับ เราคลิก Edit เข้าไป เราก็จะเจอกับ option เดียวกันนะครับ อยู่ในบริเวณนี้นะครับ ตำแหน่งของเพจนะครับ ที่เราคลิกโพสต์เมื่อตะกี้นะครับ ตรงนี้เหมือนกัน แล้วลงมาข้างล่างเห็นไหมครับ unlist this post ก็คือ unlist page นั่นเองนะครับ เราสามารถที่จะ unlist ได้เลย เหมาะกับการทดสอบโฆษณาแบบไม่ให้คู่แข่งหาเจอในเว็บเรานั่นเองนะครับ แบบนี้ หรือเราจะทำโปรโมชั่นพิเศษนะครับ เอาไปวางลิงก์ในโซเชียลนะครับ หาไม่เจอในเว็บไซต์เหมือนกัน เราก็จะใช้เทคนิคนี้นั่นเองครับ เป็นยังไงครับสำหรับการสร้าง Unlist Post กับเพจด้วยวิธีง่ายๆนะครับ แล้วก็หลักการนำไปประยุกต์ใช้ว่าทำอย่างไร เราก็ทำได้แล้วนะครับ ถ้าท่านไหนนะครับมีคำถามก็สามารถสอบถามกันมาได้เลยนะครับ ที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้นะครับ แล้วถ้าท่านไหนนะครับ ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เวลาที่มีคลิปวิดีโอหรือเทคนิคดีๆใหม่ๆออกมา เราก็จะได้รู้ทันทีครับสำหรับในวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันในวิดีโอต่อไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ